<coughs> รีวิว ENB ภาพสวยตัวหนึ่ง ตัวนี้จะปรับก้อนเมฆได้2แบบ 3นี่รวมอันนี้ด้วย อันแรกก็จะเป็นก้อนเมฆโล่งๆเลย เนี่ยก็มีอยู่นิดเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะแบบเปิดก้อนเมฆ ก็จะมีก้อนเมฆเยอะหน่อย แล้วก็อันที่3ก็จะเป็น เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะ อันนี้ก็จะมีก้อนเมฆ ก็จะเป็น3แบบ ประมาณ แล้วก็กลางคืนก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยปรับเลย สวยนะเนี่ย แล้วก็ฝนตก ฝนตก อ่ะ จะได้แบบสวยๆหน่อยก็ประมาณเนี้ย นี่ สวยเลยนะเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้แบบโทนแบบเศร้าๆหน่อยเนาะ ดิบๆหน่อยก็อันไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ จะดูแบบนี่ไง อันนี้แหละ ก็จะดูแบบโทนมันๆเศร้าๆหน่อยอะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือที่แบบว้าวมาก เดี๋ยวนะ เวลาพับจอ สามารถพับจอได้เลย นี่ไง พับจอได้เลย ปกติ ENB ภาพสวยเวลาเข้าเกมมันจะเข้าเกมนาน อันนี้คือเข้าเกมได้เลย ปุ๊บปั๊บ ไปทำอย่างอื่น เข้าโหลด มอด The Sim กลับมาเกม ต่อได้เลย โอ้โห เพอร์เฟกต์มาก แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดปิดน้ำขังได้ด้วย อันนี้ก็คือเปิดไว้ให้แล้ว สามารถเปิดปิดได้ ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ENB ตัวนี้